เฮ้ยแบบนี้งานเข้ารถเป็นศพ
บักไง
<laughs> ดอกบักใหญ่ปานนี้
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้ก่อนที่สิเข้าป่าหน่อไม้
เตรียมตัว
เขาเปิด
กำลังจะเข้าป่าหน่อไม้กันวันนี้เข้าแต่เช้าเลย มารับของฝากจากพี่เซน ขอบคุณมากๆครับพี่เซนฝากของมาให้ครอบครัวบ่าวเคน ให้สาวติ๊กให้น้องอันดาให้บ่าวเคน
พี่เซนมาแต่เมืองนอกกูเด้
มาแต่เมืองนอกมาไทย
ติ ดของฝากมาให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำมีอีหยังเนี่ยปะมาเบิ่งกันสาวติ๊กจะมีแกะมาแล้วแต่ข้างบน
ที่ของฝากมาให้
บนบ้าน
มีถุง กระดาษกับแมว
<laughs> เอาไว้ใส่ได้นะ บ่มีแน่นอนบ้านเฮาแบบนี้ฮะพวกกุญแจพี่เซนบอกเราแหละสีชมพูให้น้องอิ๋วสีส้มให้น้องอันดา
นี่ โอเค
ดีกระเป๋าบอกเคนแกะมึงด้วยค่ะ
กระเป๋าตังน้อย
แกะเบิ้ง
มันคืออย่างไร มันแกะได้ติ
แกะได้
มันบอกพังบะ นี่กระเป๋าในกระเป๋า มีกระเป๋า
ลายเก๋มาก
โอ้
ไปตลาดเหมือนเสือกระต่องเลย
คักขนาดเลย
เหมือนเสื้อพวงเลยเอาใส่ดู
คักขนาดเลย
<laughs> ความคิด
ครับครับ
ถุงไปตลาดเนาะแต่บ่ดอกเอาไว้ไปอันนั้นเก๋ไก๋ดี
มาติดใส่ รถไว้
ไปธนาคารพอแล้วแบบนี้เนาะ
บัตรเข้าเซเว่นถ้ารถตัดมันมีถุงให้เด้อ
เออไง
มือนี่เด้อ
เสียเงินบาทได้เนาะถ้าจะเอารับทุนเพิ่มค่ะ
เสียเงินบาทย้อนเด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้ะน่ารักขนาดเลยสีสัน
ติดไปแบบนี้เลยเนาะ
แม่น
โอ้เราค่อยพัก
เอา พวงกุญแจ อันนี้ของน้องอิ๋วอันนี้ของน้องอันดา
นี่ให้ เด็กๆไปด้วย
น้องอันดาแอบเบิ่งแล้วเลยถูกใจมาก พวงกุญแจ
โอเคนั่นเลย ไม่ห้อยหน้าบาทอยู่ที่พักนะเห็นไหม นี่เด้อะไรเนี่ย
เม็ดพักบอกเคนเอามีดแกะมึงดู
มันไม่แก้เลย
พี่แซนเคยบอกอยู่ว่าจะให้เม็ดพัก
น่าจะเป็นเม็ดผักอะไรแบบนี้ โอ้
ปลูกนาหันไปเลยอุ้ยแม่นอีหลี
ดู
ดอกไม้แม่นบอก
ดอกไม้นำเม็ดผักนำ
ดอกไม้นำ มึงดูเม็ดพักมีอย่างแหน่ เม็ดครับ
มาอื้อ
เมืองนอกมักถั่วเมืองนอก
ถั่ว
เออเห็นดิ
เนี่ยฝักเป็นเบนน่ะ
แต่ว่าอันนี้หันต้องให้ต้องแบ่งปลูกจะให้ต้องปลูกหน้าหนาวเนาะ
หน้าหนาวเสร็จข้าวเสร็จน้ำแหละ
งามผักค่ะหน้านี้พี่น้องจ๋าเสี่ยงเปื่อยฝนลินเฮงกับเปื่อยโรคนอน
ปลูก นะ ลูก หนอน
หอยทาก
ถ้าครบหมดเลย
โอ้ลมเย็นขนาด
เม็ดใหญ่มากเลยติ๊กเกอร์พาจับเลย
ถั่วดิซะ
ย่างแล้ว วันนี้เด้
น้ำผึ้งพี่แซนบอกน้ำผึ้งเมืองนอกลองชิมดูว่าซาน
เมืองนอกสู้กับน้ำผึ้งเมืองไทย น่าจะเป็นน้ำผึ้งเลี้ยง
จักแล้ว
เพิ่นมีฟาร์มของเนี่ยเมืองนอกเพิ่นจะมีฟาร์มเลี้ยงผึ้งเนอะ
ว่า เนาะ เพิ่นบ่ไปหาเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าคือบ้านเฮาดอกเนาะ
นี่
อาจจะแบบบ่ได้เลี้ยงก็อาจจะอยู่ในแบบ
เลี้ยง
ภูเขาอย่างแบบนี้บ่จักแล้ว
เลี้ยง
มันเดาเอาล้วนๆเออ
ก็เกณฑ์เบิ่งหนังดู
เอามีผู้อยากกินนำแล้วหนึ่ง
หน้าตากันเนาะ ก่อนเข้าป่า โอ้สวยมากเลย
ผู้อีกตัวหนึ่งผู้พี่น้องเห็นบ่
สวยมากเลยโหลสวยมากเลย
โอ้โห
ไงเพิ่งเลี้ยงมันเป็นฟาร์มของเพื่อน นี่เนี่ย น่ากินอะ
เนาะ
น่าเก็บไว้ขนาดเลย
เพิ่นทา ขนมปังทาอย่างไปให้แม่นบ่
นี่โอ้คนดีขนาดเลย
เดี๋ยวค่อยชิมเดี๋ยวค่อยชิม น้ำผึ้ง
กล้ากินอยู่วะเก็บไว้บุ สวย
<laughs> สวยบ่เคนว่ะพี่แซนเอามาให้กิน
น้องอันดาก็ไปตั้งหัวนอนหมดเลยนี่ เงินอย่างเพิ่นก็ไปตั้งในห้องเพิ่นนะ อันใดสวยๆแล้วแหละ
อินทผลัมอันนี้พี่แซนบอกแล้วคือบ่ต้องรุ่นคือรู้หมดแล้วแต่แค่อยากรู้ว่าหน้าตาอะไรยังไง
ใช่ อยากรู้หน้าตาเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันดิ
อยากรู้
อยากรู้เหมือนกันดิ เอ๊ะแค่ติ้งเบิ่งเลยปอเม็ดใหญ่ฮะ
อินทผลัม เม็ดใหญ่ขนาดเลย โอ้ คือสิแพงเนาะ เออ เพราะว่าปกติมันก็แพงอยู่แล้วอันนี้ค่ะ
มันแม่นในไทยนะ
นั่นแหละ
ตา
ของนอกของฝากจากนอก นี่แกะของฝากนี่น้องอันดายังให้แกะอันนี้แหละอยากแล้วว่าซั่น
อยากแล้ว
เออ ไปบัดนี้เราก็สิเข้าป่าหน่อไม้ได้อขอบคุณพี่แซนอีกรอบจ้า
ครับ ที่ต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยที่ หาของฝากขอ
ต้น
งต้อนมาฝากบอกเกณฑ์สติ๊ก
นี่มีผู้อยากกินนำ นี่เสียมเขาเตรียมไปพี่น้องเฮงบอกอยู่เอาเสียมด้ามยาวๆเนี่ยเบาเคนเห็นไหมแต่ว่าไผ่เฮาเท่าที่สังเกตมันยังบ่สูงขนาดนั้นนะบอกเคนเนาะ
<laughs> มันยังบ่สูงขนาดนั้นมันเพิ่งเริ่ม
เท่าที่พี่น้องเห็นบอกเคนใช้ด้ามเสียมที่บอกเคนกับความสูงของบอกเคนคือ
พอดีเลย
พอดีเลยหั่นนะ
แต่เขาก็ที่แบบนี้ก็ที่เตรียมไปถ้าว่าเจอต้นสูงเขาก็จะ
ก็ ตัดไม้ แล้วก็เอาเสียมเปล่าเฮานี่เสียบเข้าไปแล้วก็
เสียบเข้าไปเลย
ใส่เลยแบบนี้หั่นนะข้อดีของเสียมคือพี่น้องว่ามันไวกว่าตะขอเพื่อทึกเพื่อทื่นเมื่อยนำตะขอพี่น้อง
ใช่เลย
เวลาเฮาถือค่ะ เลี้ยวตัวยาก เกะกะเนี่ยเลย บ่รู้ สำหรับสาวติ๊กนะ แต่เสียมนี่คือแบบ
พอดี
มันพอดีหั่นนะ มันบ่หุนหวยเฮาแฮงหั่นนะ เมื่อยๆ แล้วมาเจออีหยังที่มันเกะกะหุนหวยเนี่ย เมื่อยกว่าเดิมอีก
เมื่อยเลย
มีผู้อยากขึ้นเตียงแล้วหนึ่ง
เอา อย่าขึ้นไปทางอ้วน
ตื่นเช้ามาควัดหลุมนอนพี่น้อง โตเป็นสีแบบนี้บ่แม่นหยังเด้อ เบิ่งนี่ ใต้เตียงนี่ เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ ควัดนอนได้นี่ได้ ไอ้อ้วน
อ้วนจะขึ้นไปหยัง
บ่ต้องเลย จะกินหยัง กินน้ำผึ้งบ่
กินไม่ได้นะ
เธอเป็นหมานะ เธอไม่ใช่หมี
อ้าว
<laughs> ไป บัดนี้เข้าป่าหน่อไม้กันจ้า ไป กอแรกพี่น้อง ทางเข้า ทางเข้าของเฮาคู่มื้อนี่แหละ เฮาก็เอาคู่มื้อ มามื้อนี่มันยาวอีกเลย นี่ พี่น้องว่าเหลือเชื่ออีหลีเนาะ มาคู่มื้อก็ได้คู่มื้อ แล้วก็ที่เดิมอีก ลบไปลบมาอยู่นี่แหละ นี่ ตะกี้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่จะเห็นบ่นี่ หน่อเพิ่นนี่รุ่นนี่ ผู้ ข้างในผู้ ผู้ เต็มเลยผู้ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย บ่เห็นเนาะ มันติดกิ่ง พุ้นน่ะ ฟังเสียงกัวกัวอยู่พุ้น
โอ้ย
มันซ้อนนำบ่เคนเนาะ
ห้าหน่อพอดีเลย
ติ๊กก็สิหาหัก
เจ้ามาคือกันเนาะ
เออ มีคนมาจอดรถนำเฮาแล้ว มีหมู่หาแล้ว นี่ดิ เต็มเลยจ้ะ เห็นบ่ นี่ ดำๆ นี่ หน่อ นี่ เห็นบ่ เต็มเลยจ้ะ หักเพลินเลยแบบนี้ค่ะ เบิ่งนี่ พี่น้อง เต็มเลยจ้ะ ติ๊กใส่มีดเด้อ นี่ ปาดเอา เพีย นี่แต่หน่อไม้พุ้น บ่าวเคนสิอยู่ข้างหลัง นี่ก็นี่ก็มีคนเขามาหานำเฮาคือกัน
เจ้ามาเจ้าหักปั้วปั้วอยู่
มาถึงก็เจ้าก็ลุยเลยเสียงหัก สาวติ๊กก็สิหักนี่คือกัน ได้อยู่บ่ หักได้ สาวติ๊กหักนะเมื่อวานนี่เบรกมือบ่ทัน หนามแทงมือ จังหวะมันสิขาด อ้อมไปฝั่งพุ้นแฮงเต็มเลยพุ้นเนาะ เอา ขอโตหักก่อน มุมถ่ายง่ายๆ จึงถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้า
หน่อใหญ่ หน่อสีนี่เนาะ สีอ่ำๆ หน่อยนึง กอผมก็มี
สี่หน่อก่อน ระวังหนามไผ่ หล่นในกอ สมๆ เดี๋ยวอีกหน่อนึง กรอบเนาะ กั๊วโลด สะใจ เอ้า หน่อนี้บัดนี้ ยังบ่ได้สับ ให้บ่าวเคนมาหักหน่อที่หักได้ก่อน เพีย สมแป๊ดซะอยู่ บ่าวเคนข้ามคลองไปอีกฝั่งนึง มีแต่ฮอยคนหาว่าซั่น ก็เลยกลับมา เบิ่งฮอยปอกพี่น้อง บ่แม่นของเฮาเด้อนี่เด้อ นี่เด้อ ของจิงเพ่งเมื่อวานนี่ แต่เพิ่นก็เอาบ่เบิด บ่าวเคนเพิ่นเลือกเอาแต่หน่อใหญ่ นี่รุ่นนี้เฮาก็เอา นี่ นี่ นี่เด้ เป็นแหนงอยู่จ้ะ หน่อหั่นแหละ เพิ่นยังใส่ตะขอเนาะ
ขอ
รุ่นสูงเสียดฟ้า พวกก็ยังบ่ยัง
ขอเขาเจ้าเห็นแล้ว
สติ๊กก็เลาะหาถ่ายอยู่ฝั่งนี้บ่หลายดอกมีแต่ห้อยเพิ่นฮักแหละ โอ้ต้นต้นหนาผู้บอกเคนเด้ กระสอบสติ๊กก็แต่งไปในตู้เลย ถ้ามันบ่ยาวแห้งก็ใส่โลด ชุบ มือนี้ย่านสิบ่เต็มสอบบ่น้อ หมู่เขามาหาน้ำแน่ เพิ่นหาก่อนแน่
อ้าวเมื่อน้ำ ลูกไปสอบ
เด้ บอกเคนสติ๊กมือในวันเสาร์เด้อแต่น้องอันดามีเรียน
มีสอบไป
มีสอบ
คัดเลือกโอลิมปิก
8 โมงเนาะ
8 โมง
แหนงบอกเคน แหนงส้มๆ แต่หาใดก็เอาจ้ะเข้ามายามเช้า
นอน
ถ้าเข้ายามสวยแหงผัดฮ้อนเจ้าของเมื่อย ถ้าฮ้อนแล้วมันเมื่อยเอ็ดหยังมันก็เมื่อย
อุ๊บ โอ้ปักหัว
หนามใครจะเอ็ดแต่เช้าเอ็ดหยังก็เอ็ดเวียกฮะ บ่ค่อยเมื่อย เมื่อยก็บ่แห้งไปซะ นี่เด้เอามีดบ่หรือใช้เสียม
ดาบ
แต่ง
สอบคัดโตบ่โอลิมปิกบ่ ไอเคมีฟิสิกส์บ่ไอ เคมี สอบวิทย์นั่นแหละ
เสียงปลาบอกเคนได้ยินบอก
ได้ยินนะ มันหก มันขึ้นมาจากสาย
เนาะนี่มันมานะคลองนี่เนาะคลองน้อยๆนี่
ขึ้นมาไข่ขึ้นมา
พี่น้องว่าป่าหน่อไม้เฮาบ่ได้ฮุกได้เป็นเป็นนี่เพิ่นว่า
แน่นความ ถือว่าปหก
เป็น
เมาป่าก็ได้รอดได้คานได้มุดไปก็ได้
อันนี้ถือว่าเอาง่ายอยู่
ง่าย
แต่เข้ามาลึกมือนี่บ่ได้กอแรงถ่ายพี่น้องเบิ่งหันทางเข้าก็จริงแต่หมู่เข้ามาเพิ่นฮักโป๊ะโป๊ะโป๊ะเอาแล้วเฝ้าเข้ามาในก่อน สรุปแล้วมาในเพิ่นแห้งหาแต่เมื่อวานนี่เย็นวาน
ได้ไหม
แต่เขากองไว้ทางเข้ากับบักหลายตรงนี้เนาะ
โอ้ครึ่งสอบแล้วรวม
นี่ดิอันนี้มีแต่หน่อไม้ล้วนๆเลยเอาศพใหญ่มามือนี่ เนาะ ไปเลาะไปทางนี้มันจะเป็นทางออกจ้ะเผื่อได้ตื่มอีกจัก10จัก20หน่อ นี่จ้ะ ถึงหน่อก็สิได้ฮักแบบนี้เลยเนาะบอกคิดเนาะ เพราะว่าเขาซับหน่อเพิ่นเลยเพิ่นก็สิแตกเป็นแหนงแบบนี้
เนี่ย
แหนงก็งามอีกแบบแซ่บอีกแบบ นะ มีบ่
อืม น้ำ
จะอึอะอึอะ หนามไผ่น้อยๆนี่คมขนาด เชื่อบ่ บ่าวเคน สาวติ๊กเอาน้ำมากินในกระเป้สะพายบ่าวเคนนี่ หนามเกี่ยวเมื่อกี้นี่ รั่วเรียบร้อย ขวดน้ำสาวติ๊กกินให้เบิดเลย บ่าวเคนเอาน้ำเมียงเมื่อไหร่โจกๆนะ หนามเกี่ยวขวดน้ำทะลุอ่ะพี่น้องคิดเบิ่ง เออ ต้องกิน เพราะฉะนั้นมันก็ไหลถิ่ม เปียกบ่าวเคน ห่วย แหนงบ่นะ
แหนงใหญ่
รุ่นนี้ก็พอฮักอยู่เด้อ ปานโน บักใหญ่เลย นะพี่น้อง มุมเดียวได้นี่ <laughs> กองเอเล่ แต่งแล้วก็ขนออก
กรอบแท้ ไหนฝั่ง
ถุงมือบ่าวเคนที่ว่ากันหนามคู่ละ 100 เอาบ่อยู่พี่น้องจ๋า บางทีก็ทะลุบ่าวเคนว่ะ มันคมนี่แหละเนาะ สั่งถุงมืออย่างดีเลยมาดินี่ เอาไว้ฮักหน่อไม้โดยเฉพาะ นี่บ่
บ่รู้
บ่รู้ หาซะก่อน แม่นอยู่ดอก ปกติก็เห็นคือกันที่ไปฮัก ฮักคำบ่อยากปานใด ใส่เสียมเอา โอ้ พี่น้องบักใหญ่ โอ้ กระแนงบักใหญ่ เพราะว่าสาวติ๊กถุงมือนี่ บางเทื่อเฮาฮัก จังหวะเฮาฮักพี่น้อง มัน พอมันขาดเลย มือเฮาจั้งบ่อยู่แบบนี้ หนามข่วน หนามแทง ทะลุ เหลือไป พี่บ่าวเคนหน่อบักใหญ่เลย พี่เข้าไปในนี่แหละ แล้วกันผู้แนง น้อยๆแบบนี้ก็มีแต่หนามเด้อนี่ กิ่งน้อยๆแบบนี้ก็ ท่านี้ท่าตากล้องเลย อยากฟังใกล้ๆ คือสิสะใจหน่อมันใหญ่ แหนงมันใหญ่ดี
อ่ะเจ้า
มันยังบ่ยาว เว้นไว้ เว้นไว้
นี่กันเนาะ แหนงลึกเล็กหน่อยเลย ฮักแหนงรุ่นนี้เนี่ย นี่
เมื่อยบ่แบกออกมา นี่แหละตอนหามันหลายมันม้วน ไปตอนนั้นออกนี่ล่ะ โอ้เพิ่นมาซับนำหลังเฮาหน่อสันที่เฮาเว้นไว้ นี่จ้ะ เห็นบ่หอย โอเคสติ๊กบ่ได้เอาหน่อสันเลยมึง กองที่เฮา กองไว้ทางเข้า หน่อสำนักสำนึกเฮายังบ่ได้เอาเนาะ เพิ่นหามาเอา ให้เพิ่นหารุ่นนี้เนาะ
หาลูกหน่อสั้น
จ้ะสอบใหญ่ด้วยมือนี่ บักหลายหนึ่ง บางหน่อก็บ่ได้ฮักได้ซับให้เบิ่ง7 โมงจ้ะตอนนี้ เมื่อละ8 โมงต้องไปส่งลูก พอรถรับส่งเพิ่นไปทำงานในวันเสาร์ เราต้องไปส่งเอง เมื่อแล้วก็ไม่ได้ว่าสิแล้วง่ายพี่น้องเมื่อแล้วก็ไปแต่งไปหนึ่งเพลง พี่น้องทักเขามาก็ใจเย็นๆเด้อถ้าสาวติ๊กยังไม่ได้ไปตอบไปอ่าน ยุ่งๆแบบนี้แหละจ้ะสาวติ๊กเบาเคนบ่มีแอดมินเด้อจ้ะ เฮ็ดกันสองคนสาวติ๊กบ่เข้าไปตอบก็คือบ่มีใครเข้าไปตอบพี่น้องทักเข้ามาคือเงียบแท้คือบ่อ่านบ่ตอบ นี่แหละพี่น้องอยู่ในป่าบ่ว่าง ไว้ว่างสาวติ๊กจะเข้าไปตอบเด้อ สะใจหน่อยไปนะเนาะ
ไม่มาก็พอได้หาเรื่อย
แต่มือใหม่
ๆยังได้เปลี่ยน มุมแล้วแบบนี้
เปลี่ยนไม้
เปลี่ยนมาเปลี่ยนที่
ใครอยู่ดอกป่าบ้านเฮามันกว้างวืดบงหา
หลายป่าหลายดอนเนี่ย
เฮาเอา3 มือติดเลยอยู่นี่มือละสอบสองสอบ
มันแม่นจะเฮาอีกนะ
แม่น
แต่ละมือครับมีเพื่อนมาหาด้วยมือหน่อยมือหลาย มือก็มา4-5 คน รวมเฮา6-7 คนครับ
ผู้ละสอบพันต่ำ มาแล้วบ่เอาดอกดำหน่อยค่ะต้องเอาให้คุ้ม เฮ้ยแบบนี้งานเข่ารถเป็นสอบ
บักไง
<laughs> ดอกบักใหญ่ปานนี้
เยอะข้อ
เอาลาพี่น้องเมื่อแล้วจ้ะบัดนี้
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า